ความเดิมตอนที่แล้วในซีลทีม
นี่ร้อยโทเพอร์ซี่เจคอบส์แผนกสืบสวนอาชญากรรมของกองทัพ
จำดอกสว่างของสตีฟพอร์เตอร์ได้ไหม ผมทดสอบมันอีกครั้ง ถ้าคุณไม่โกหกก็เป็นคนในแลบโกหก
ฉันไม่ได้โกหกคุณ
พี่ชายผมโทนี่ฮาร์ดีเขาเป็นคนที่ระเบิดหน่วยคอมมานโดของคุณ
SEAL Team ซีซั่นหนึ่งตอนที่ยี่สิบ หลังจากที่อาบัตอาลาดีได้โทรมาบอกแมนดี้เรื่องที่พี่ชายของเขาอยู่เบื้องหลังการตายของทีมเอ็กโคและอยากจะมอบตัวพี่ชายให้กับพวกเขาโดยให้เหตุผลว่าพี่ชายเขาทรยศทุกคนและเป็นเหมือนคนบ้าที่ต้องการจะครองโลกเขาจะฆ่าทุกคนรวมถึงตัวเขาด้วยลูนี่คิดว่าน้องชายเป็นศัตรูเพียงเพราะเขาเห็นต่างเขาไม่อยากจะครองโลกเหมือนพี่ชายทางด้านซิลที่ฟังจากเสียงบันทึกก็คิดว่าเหตุผลที่อาบาตจะมอบตัวพี่ชายให้กับพวกเขายังไม่ค่อยสมเหตุสมผลสักเท่าไหร่ อาบาตเขาบอกว่าสามารถส่งตัวลูนีให้ได้แต่ขอพบกันตัวต่อตัวในบ่ายพรุ่งนี้ในใจกลางจาลากีดังนั้นทางทีมจึงต้องวางแผนว่าจะจับลูนีให้ได้ก่อนหลังจากนั้นจะรวบตัวอาบัตทันทีแต่ก่อนอื่นแมนดี้ซึ่งเป็นผู้หญิงที่อาบัตอยากเจอเธอจะต้องขออนุญาตทางปากีสถานเพื่อที่จะเข้าไปที่นั่น ตกดึกทีมซิลก็ได้พากันมานั่งพักผ่อนในบาร์เล็กๆที่พวกเขาได้สร้างเอาไว้ ลิซ่าก็เดินเข้ามาขอนั่งด้วยซึ่งตอนนี้เธอกำลังมีปัญหาด้านความรักลิซ่าไม่สามารถติดต่อแดนนี่คนรักของเธอได้มาเป็นอาทิตย์แล้วซันนี่ที่ฟังอยู่เขาก็บอกจะช่วยเธอโดยการให้เพื่อนของเขาไปเช็คแดนนี่ที่บ้านให้ ตัดมาที่สเปนเซอร์เขาเปิดแล็ปท็อปดูวิดีโอที่สเตลล่าส่งมาสเตลล่าไม่สามารถคุยกับสเปนเซอร์ได้ในเวลานี้เพราะด้วยเวลาที่คลาดเคลื่อนกันและเธอก็ต้องรีบไปสอนก่อนจะไปสเตลล่าก็ถามสเปนเซอร์ถึงเรื่องที่เขาจะกลับมาจากการทำภารกิจเนื่องจากเธอเองก็มีงานที่ต้องทำจึงอาจจะมารับไม่ได้เธอจึงอยากให้สเปนเซอร์ระบุวันมาให้เธอ ในห้องทำงานของซิลเจสันที่เดินเข้ามาเจอกับแมนดี้เธอจึงบอกข่าวดีเรื่องที่เธอมีคนรู้จักทำงานอยู่ที่กงสุลของปากีสถานในเจแบกซึ่งเขาสามารถช่วยให้เธอเข้าไปที่นั่นได้ก่อนที่แมนดี้จะไปเจสันก็ถามเธอเรื่องซีออนแท็กติคอลเธอรู้อะไรเกี่ยวกับบริษัทนี้บ้างซึ่งแมนดี้ก็บอกว่ามันเป็นบริษัทที่มีชื่อเสียงไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ด้วยความสงสัยแมนดี้จึงได้ย้อนถามเจสันว่าทำไมถึงไม่ไปถามเอมมี่ทั้งที่ดูเหมือนจะสนิทกันเจสันจึงได้เล่าเรื่องสว่านของสตีฟที่อยู่กับเอมมี่ซึ่งดูเหมือนว่าเอมมี่จะมีความลับอะไรบางอย่างและอาจจะเชื่อมโยงไปถึงการตายของทีมเอ็กโคได้เพราะซีออนทำเกี่ยวกับเหมืองแร่สิ่งที่สตีฟเจออาจจะเป็นแร่ที่มีค่ามากจนคิดว่าอาจจะทำให้ซีออนฆ่าพวกเขาทิ้งได้ หลังจากนั้นแมนดี้เธอก็ได้เข้าไปในเจแบกแต่ระหว่างที่เธอนั่งรถอยู่ก็เจอเข้ากับชายหลายคนมันได้เอารถมาจอดขวางทางและก็เอาผ้าคลุมหัวเธอออกมาจากรถ ทางด้านเจสันเขาเข้ามาหาคัสเตอร์บริษัทซีออนที่ห้องเพื่อถามถึงเรื่องสว่านของสตีฟสตีฟเคยส่งไปตรวจที่แลบของซีออนซึ่งคัสเตอร์เขาเองก็รู้เรื่องของเลนเทนัมในดินที่ติดอยู่ในสว่านแต่เขาก็บอกกับสตีฟว่าไม่มีอะไรในดินนั้นเจสันจึงอยากรู้ว่าทำไมถึงบอกกับสตีฟไปแบบนั้น คัสเตอร์เขาบอกว่าเขาเองก็เสียใจกับการสูญเสียที่เกิดขึ้นส่วนเรื่องแร่เป็นเรื่องที่รู้กันดีว่าในประเทศนี้มีการสู้รบกันอยู่และที่นี่ก็เป็นเสมือนกับเหมืองมันอาจจะมีประสิทธิภาพแค่กับคนที่รู้ค่าของมันเท่านั้นเขาก็ไม่ได้ปฏิเสธเรื่องที่โกหกสตีฟเพราะไรฝิ่นที่เขาไปขุดเจอมันเป็นแค่ร่องรอยเท่านั้นซึ่งเขาก็บอกกับสตีฟไปแล้วดังนั้นคนที่โกหกก็คือเอมมี่ ตัดมาที่ลิซ่าเธอเจอเรหลังจากที่ตามหาอยู่นานเรกำลังทำความสะอาดกระบอกปืนอยู่ซึ่งเหตุผลที่ลิซ่ามาที่นี่ก็เพื่อคุยกับเขาเรื่องที่ต้องไปสอบสวนในอีกสองชั่วโมงข้างหน้าเรรู้ว่าเขาจะต้องทำยังไงการที่เขาทำให้เด็กคนหนึ่งต้องตายทางกลาโหมต้องพูดได้ว่าไม่ได้เกิดจากความประมาทแต่ลิซ่าก็มีกล้องที่ได้จากโดรนในวันที่เกิดเรื่องมันเป็นช่วงกลางวันเธอเห็นทุกอย่างชัดเจนตอนที่เรขว้างระเบิดออกไปเขามีอาการเจ็บที่ไหล่และอาการของเรก็เกิดขึ้นก่อนที่เขาจะมาที่นี่แต่สิ่งสำคัญที่ลิซ่าบอกกับเรก็คือเธอจะเก็บเรื่องนี้เป็นความลับรวมถึงเรื่องของคลิปเธอจะไม่ส่งไปให้ตำรวจแต่การที่เธอทำแบบนั้นมันอาจจะส่งผลให้เธอโดนสอบสวนเพราะปกปิดหลักฐานสำคัญซึ่งเรไม่ยอมให้เธอทำแบบนั้นแน่และบอกให้เธอส่งเทปไปให้ฝ่ายสอบสวนซะ ตัดมาที่แมนดี้ที่ตอนนี้ถูกอาบัตอารานีจับตัวมาเขาไม่ได้ทำร้ายเธอและยังถือชามาให้พร้อมกับต้อนรับเป็นอย่างดีแมนดี้เธอจึงขอให้เขารีบคุย อาบัตเขาอยากให้ทางการจัดการกับลูนีส่วนเรื่องที่ลูนีฆ่าทีมเอ็กโคก็เพราะคนของเขาถูกทหารจับสิ่งที่เขาควรทำก็คือรอให้ทีมเอ็กโคกลับไปแต่ก็ทนไม่ไหวหลังจากที่ไล่ฝิ่นถูกเผาลูนีจึงตัดสินใจฆ่าทีมเอ็กโคมันอาจจะเป็นเพราะลูนีอยู่ที่นี่มานานและไม่ได้มีกฎหมายเข้ามาควบคุมแต่เมื่อกาลเวลาและยุคสมัยเปลี่ยนไปลูนีกลับไม่ยอมเปลี่ยนแปลงความคิดของตัวเองและอาบัตก็ยินดีที่จะบอกวิธีฆ่าพี่ชายของตัวเองให้กับแมนดี้ฟัง ตัดมาที่กลางหุบเขาหลังจากที่แมนดี้คุยกับอาบาเสร็จและก็ได้ปล่อยเธอพร้อมกับพวกของเธอออกมาไม่นานรถของทหารก็ได้เข้ามารับเธอ ตัดมาภายในห้องประชุมทีมแมนดี้ยอมรับว่าเธอประมาทสายลับปากีเป็นคนของฮาลานีทำให้เธอโดนจับตัวไปแต่เธอกลับมองว่ามันเป็นเรื่องดีเพราะจะได้ไม่ต้องเสียเวลาเธอได้ข้อมูลโดยตรงมาจากอาบัต แมนดี้ได้บอกกับทุกคนว่าปกติแล้วฮาลานีจะอาศัยอยู่ในหุบเขาสวอตทางเหนือของเพชรวาในปากีสถานซึ่งไม่มีใครเข้าไปได้แต่พวกมันจะออกมาแสวงบุญผ่านเทือกเขาเข้าสู่หมู่บ้านปีละครั้งซึ่งเป็นที่กำเนิดของบิดาพวกเขาเพื่อเคารพหลุมศพของบรรพบุรุษ อาบัตได้ชวนพี่ชายไปที่นั่นซึ่งตอนนี้อาบัตก็เริ่มออกเดินทางไปที่เพชรวาแล้วเขาจะอยู่ที่นั่นจนถึงเช้าแล้วอาบัตจะทำทีแกล้งป่วยเพื่อที่จะไม่ต้องเข้าไปแสวงบุญเพราะเขารู้ว่าทางการจะเข้ามาจับ ตัดมาที่เรเขาอยู่ในห้องกับพนักงานสอบสวน ระหว่างที่กำลังอ่านคำชี้แจงคดีของเขาอยู่เรก็บอกกับพนักงานสอบสวนว่าจะขอชี้แจงเพิ่มเติมแขนของเขาเจ็บจนควบคุมทิศทางของระเบิดไม่ได้ทำให้เด็กคนนั้นต้องตายอาการบาดเจ็บที่ไหล่มีมาก่อนหน้านี้ก่อนที่จะมาประจำการเขาถูกหมอนัดให้ไปพบแต่ก็ไม่ได้ไปตามนัดและกลับมาประจำการตามปกติทำให้หัวหน้าทีมเชื่อว่าอาการบาดเจ็บที่ไหล่ของเขาได้หายไปแล้วพนักงานสอบสวนจึงแนะนำให้เขาไปหาหมอและเขาจะต้องชดใช้ค่าเสียหายเป็นจำนวนเงินจำนวนหนึ่งให้กับครอบครัวของเด็กชายที่เสียไปซึ่งไม่ต้องมีการดำเนินการอะไรเพิ่มเติมไปมากกว่านี้ เรเขาอยากให้ตำรวจลงโทษมากกว่านี้เพราะเขาทำให้เด็กคนหนึ่งต้องตายโดยที่เด็กคนนั้นไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลยด้วยซ้ำแต่พนักงานสอบสวนก็ย้ำว่าให้เขาไปหาหมอโชคดีที่ตอนนี้เป็นช่วงสงครามจึงไม่มีการเอาผิดใดๆซึ่งความเสียหายที่เกิดขึ้นก็เกิดขึ้นในระหว่างที่เขากำลังทำภารกิจเป็นเรื่องที่ทางการเข้าใจได้ ทางด้านสเปนเซอร์เขาก็เดินมาหาแบตเตอรี่ใหม่และก็ได้เจอกับลิซ่าเธอจึงช่วยหาให้เมื่อสเปนเซอร์ได้ของแต่ก่อนที่เขาจะเดินออกไปลิซ่าก็ได้ถามเขาถึงเรื่องสเตลล่าเขางอนที่ไม่ค่อยได้คุยกับเธอแต่ลิซ่าก็ปลอบใจเขาเพราะเธอเองก็รู้สึกน้อยใจแดนนี่เหมือนกัน ทางด้านแมนดี้เธอเข้ามาหาพอที่กำลังทำงานอยู่พอยังคงโกรธแมนดี้ที่หลอกเขาเรื่องสลิมฮาคารแต่พอก็ได้ถามถึงคนของซิลที่ขว้างระเบิดพลาดจนทำให้เด็กคนหนึ่งต้องตายแมนดี้ก็ปฏิเสธที่จะให้ข้อมูลทำให้เขาโกรธและเดินหนีไป ตัดมาที่ห้องประชุมทีมซิลพวกเขากำลังวางแผนที่จะเข้าไปจับฮาลานีข่าวดีก็คือทางการเปิดให้ทำภารกิจได้ส่วนข่าวร้ายก็คืออนุญาตให้โจมตีแค่ทางอากาศผ่านโดรนที่ติดตั้งอาวุธเท่านั้น ตกกลางดึกลิซ่าเดินเข้ามาถามเรถึงเรื่องที่ไปสอบปากคำซึ่งลิซ่าก็ไม่รู้ว่าเขายอมรับกับตำรวจเรื่องที่เขาทำผิดพลาดแต่เรื่องที่เรควรทำมากที่สุดในตอนนี้ก็คือคุยกับเจสัน ทางด้านเจสันเขาคุยกับแมนดี้ด้วยความเป็นห่วงตอนที่เธอถูกอาบันลักพาตัวไปแต่สุดท้ายแล้วทุกอย่างก็จบลงด้วยดีและเจสันก็ได้เล่าเรื่องสว่านของสตีฟ วันนี้ที่เขาได้เข้าไปคุยกับคาร์เตอร์ถึงทางซีออนจะเปิดรายงานเรื่องแร่เลนเทนัมให้เขาดูแต่เขาก็เชื่อว่าทั้งหมดมันเป็นเรื่องโกหก ตัดมาทางห้องควบคุมโดรนที่ใช้โจมตีทางอากาศพวกเขากำลังเช็คสถานการณ์ผ่านกล้องจากโดรนขณะนั้นเองก็ได้สังเกตเห็นรถบัสแมนดี้จึงอธิบายว่ารถคันนั้นมีเด็กๆอยู่และพวกเขาก็อาจกำลังจะไปโคดเพราะมีโรงเรียนอิสลามอยู่ที่กาเดตพวกเขาน่าจะหยุดพักค้างคืนที่นั่นทำให้ทางทีมจะต้องหยุดภารกิจทั้งหมดเอาไว้ก่อนเพื่อความปลอดภัยของเด็กๆทั้งหมดแต่ซิลก็ไม่อยากที่จะรอเจสันจึงยื่นข้อเสนอให้พวกเขาลงไปทำภารกิจโดยที่จะหลีกเลี่ยงเด็กๆกับชาวบ้านแต่กว่าที่พวกเขาจะไปถึงก็คงจะเช้าพอดีนั่นอาจจะสร้างปัญหาให้ได้หากพวกเขาทำภารกิจในช่วงที่กำลังสว่างอยู่อาจจะทำให้พวกเขาเป็นอันตรายได้ ในระหว่างที่พวกเขากำลังออกเดินทางไปทำภารกิจแมนดี้ก็ได้เตือนเจสันเพราะลูนีมีคนหน้าเหมือนซึ่งเจสันก็รับทราบและบอกกับแมนดี้ว่าเดี๋ยวจะรีบกลับมาคุยเรื่องสว่านต่อ ตัดมาที่ทีมซิลพวกเขาขึ้นเฮลิคอปเตอร์เพื่อไปทำภารกิจพร้อมกับอาวุธครบมือเมื่อมาใกล้กับฮาลานีท้องฟ้าก็สว่างขึ้นแล้ว ทั้งเมืองถูกปกคลุมไปด้วยความเงียบและพวกเขาก็ไปเจอกับบ้านของลูนีและเตรียมพร้อมกระจายตัวกันไปโดยรอบทางลิซ่าก็แจ้งให้ทีมทราบถึงการเคลื่อนไหวซึ่งเป็นเพียงเด็กที่ตื่นเช้าขึ้นมาละหมาด ในระหว่างที่พวกเขากำลังเดินเข้าไปโจมตีเป้าหมายก็ได้พบกับเด็กกลุ่มใหญ่จึงส่งสัญญาณให้พวกเขากลับเข้าไปในที่พักระหว่างนั้นก็พยายามเปิดประตูเพื่อค้นหาเป้าหมายแต่เมื่อประตูถูกเปิดออกก็พบกับศัตรูที่ซุ่มรออยู่พวกเขาจึงต้องรีบจัดการกับพวกมันซึ่งก็พบว่าข้างในมีคนของพวกมันอยู่เป็นจำนวนมากและเมื่อเข้าไปถึงข้างในก็เจอกับประตูอีกชั้นพวกเขาใช้ระเบิดเพื่อทำลายประตูนั้นทิ้งเมื่อเรเข้าไปถึงข้างในก็พบกับชายคนหนึ่งจึงได้จับตัวเอาไว้และไปสำรวจชั้นบนต่อระหว่างทางก็ขว้างระเบิดเพื่อเปิดทางเข้าไปด้วยภายในนั้นมืดทึบ ทางลิซ่าก็ได้ระบุตำแหน่งที่คาดว่าน่าจะเป็นลูนีให้กับเจสันตามไป เจสันที่กำลังตามหาตัวเป้าหมายก็เห็นชายคนหนึ่งวิ่งไปที่รถแต่ก็ไม่ใช่ลูนีพวกเขาจึงไปจัดการอีกทางและในที่สุดเจสันก็ตามไปอีกทางและเจอกับลูนีฮาลานีจนได้หลังจากที่จับลูนีได้ในขณะที่พวกเขากำลังพากลับไปสอบสวนลูนีก็เอาแต่สาปแช่งทีมซิลแต่เจสันก็ไม่สนใจและถามถึงคัตเตอร์และก็เป็นไปตามที่เจสันคิดพวกมันรู้จักกันส่วนทางลิซ่าก็ได้บอกให้พวกเขารีบถอนกำลังเพราะมีคนอีกกลุ่มกำลังมุ่งหน้ามาทางพวกเขา ไม่นานเฮลิคอปเตอร์ก็ลงจอด ซึ่งเมื่อทุกคนขึ้นเฮลิคอปเตอร์เรียบร้อย พวกมันก็มาถึงพอดี และก็ยังไม่ได้ไปถึงไหนหนึ่งในเฮลิคอปเตอร์ที่มารับทีมซีลก็ถูกยิง